สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันพระคัมภีร์ไบเบิลบันทึกโดยท่านลูกาบทที่10ข้อ25ถึง37นักกฎหมายคนหนึ่งยืนขึ้นเพื่อจะทูลถามเพื่อจะจับผิดพระองค์ว่าพระอาจารย์ข้าพเจ้าต้องทำสิ่งใดเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร พระเยซูเจ้าก็ตรัสถามเขาว่าในธรรมบัญญัติมีเขียนไว้อย่างไรท่านอ่านว่าอย่างไรเขาทูลตอบว่าท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจสุดกำลังสุดวิญญาณและสุดสติปัญญาของท่านท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองพระองค์ตรัสกับเขาว่าท่านตอบถูกต้องแล้วจงทำเช่นนี้แล้วจะได้ชีวิตชายคนนั้นต้องการแสดงว่าตนถูกต้องจึงทูลถามพระเยซูเจ้าว่า แล้วใครเล่าเป็นเพื่อนมนุษย์ของข้าพเจ้าพระเยซูเจ้าจึงตรัสต่อไปว่าชายคนหนึ่งกำลังเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโคเขาถูกโจรปล้นพวกโจรปล้นทุกสิ่งทุบตีเขาแล้วก็จากไปทิ้งเขาไว้อาการสาหัสเกือบสิ้นชีวิตสมณะผู้หนึ่งเดินผ่านมาทางนั้นโดยบังเอิญเห็นเขาและเดินผ่านเลยไปอีกฟากหนึ่ง ชาวเลวีคนหนึ่งผ่านมาทางนั้นเห็นเขาแล้วก็เดินผ่านเลยไปอีกฟากหนึ่งเช่นกัน แต่ชาวสมาเรียผู้หนึ่งเดินทางผ่านมาใกล้ๆเห็นเขาก็รู้สึกสงสารจึงเดินเข้าไปหาเทน้ำมันและเหล้าองุ่นลงบนบาดแผลพันแผลให้และแล้วก็นำพาไปถึงโรงแรมให้เขาช่วยรักษาดูแลเช้าวันรุ่งขึ้นชาวสมาเรียผู้นั้นนำเงิน2 เหรียญออกมามอบให้เจ้าของโรงแรมแล้วกล่าวว่าช่วยดูแลเขาด้วยเงินที่ท่านจะจ่ายเกินไปนั้นฉันจะคืนให้เมื่อกลับมา ท่านคิดว่าใน3คนนี้ใครเป็นเพื่อนมนุษย์ของคนที่ถูกโจรปล้น เขาทูลตอบว่าคนที่แสดงความเมตตาต่อเขาพระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่าท่านจงไปและทำเช่นเดียวกันเถิด นักกฎหมายในสมัยพระเยซูนั่นเองก็คือคนที่รู้จักพระบัญญัตินั่นเองนะครับกฎหมายกับพระคัมภีร์ในสมัยพระเยซูนั้นเป็นเรื่องเดียวกันหรือเรียกว่าเป็นอันเดียวกันก็ได้ กฎหมายนั้นก็คือกฎหมายที่โมเสสมอบให้ ในสมัยนี้เราก็เรียกว่าหนังสือ5เล่มแรกของพระคัมภีร์นั่นแหละครับปฐมกาลอพยพเลวีนิติและก็กันดารวิถีอันที่สองนี้นะครับ ก็ได้ถามพระเยซูว่าจะต้องทำสิ่งใดเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดรและคำตอบของพระเยซูเจ้านะก็ย้อนไปหาเขาเขาก็นำข้อความจากพระบัญญัติของพระเป็นเจ้าในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติเป็นบทที่พระเป็นเจ้าได้ทรงมอบให้กับชาวอิสราเอลว่าจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจสุดวิญญาณสุดกำลัง สุดสติปัญญาและรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง นี่ก็เป็นข้อความพระบัญญัติในพันธสัญญาเดิม แล้วพระเยซูเจ้าก็บอกให้เขาไปทำเช่นนี้แล้วจะได้ชีวิตนิรันดรความคิดเรื่องชีวิตนิรันดรในพระธรรมเดิมนั้นก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมาชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นในสมัยของพระเยซูเจ้านี้เอง คำตอบของพระองค์ชีวิตนิรันดรที่จะได้รับคือการปฏิบัติตามพระบัญญัติที่พระเป็นเจ้าทรงมอบให้ พระบัญญัติเอกก็คือรักพระเป็นเจ้าสุดจิตสุดใจและรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง นั่นก็คือชีวิตนิรันดรเริ่มที่ชีวิตณปัจจุบันนี้คือรักพระเป็นเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์ในขณะที่มีชีวิตอยู่นี่เอง จึงจะได้รับชีวิตนิรันดรเป็นความต่อเนื่องของชีวิตจิตวิญญาณของมนุษย์ณเวลาที่มีชีวิตอยู่ต่อเนื่องถึงเวลาที่เสียชีวิตไปแล้วหรือมีแต่วิญญาณ นั่นคือความคิดเรื่องชีวิตนิรันดรไม่ได้เริ่มหลังความตายแต่เริ่มที่มีชีวิตอยู่นี่แหละเมื่อพิจารณาดูอย่างชัดเจนนะครับ ให้รักพระเป็นเจ้านี้ไม่ใช่รักธรรมดาแต่รักจนสุดจิตใจสุดวิญญาณและก็สุดกำลังสุดคือทั้งหมดเลยที่มีอยู่นั้นการจะปฏิบัติความรักจึงต้องรักพระเป็นเจ้าและก็เพื่อนมนุษย์ด้วยหัวใจทั้งหมดที่มอบให้กับพระเป็นเจ้า ดังนั้นจึงไม่แบ่งหัวใจให้กับพระอื่นไม่แบ่งหัวใจให้กับสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายแม้แต่ความเห็นแก่ตัวของเราทั้งหลายนี้ จึงไม่มีเพราะว่าเรารักพระเป็นเจ้าจนสุดหัวใจทั้งหมดหัวใจแล้ว เมื่อทำเช่นนี้แล้วจะได้รับชีวิตนิรันดร เช่นเดียวกันพระเยซูเจ้าก็บอกเขาว่าท่านตอบถูกต้องแล้วจงไปทำ และจะได้ชีวิตนิรันดร ครับก็แบ่งปันพี่น้องเท่านี้นะครับสวัสดีครับ